โดนโดนโดนเอา
เรียบร้อยโอ้โหไม่อยู่ ใจร้อนวัดไปหน่อยใจร้อนแต่ว่าแต่ว่ามันมันไม่กัดเต็มมันแท็บเฉยๆ
มันมันดูดเฉยๆพี่
มันแท็บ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 
ดูดขาดูดขาดูดขา
มัน ใช่มันแท็บเฉยๆแม่พี่ก็อือหือแต่ว่าตัวไม่ใหญ่นะ
สามโลได้อยู่นะ
ใช่ คือมันไม่ได้อมเข้าไปมันตับเฉยๆอ้าม
ใช่ใช่มันดูดมันเหมือนเหมือนดูดดูดปลายขาเข้าไปอ่ะ
ใช่แท็บแล้วแบบแม่ง จะไม่วัดก็ไม่ได้กลัวคาย
ตายแน่
โอ้โห เต็ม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 ครับคนอุ้ย อยู่อยู่อยู่
พี่ผมว่าใกล้เลยนะเนี่ย ขนลุกขนลุกขนลุก
มันมันต้องคนไอ้ข้อนี้มันต้องแบบ ค่อยๆลงนะไอ้แต่นี่ตัวตัวตัวเมียปะวะมันดำดำ
ตัวนี้ใหญ่ใหญ่กว่าตัวที่พี่จับของพี่นะ
เออ หน้ามันดำดำแก้มมันดำดำอยู่ โอ้โห โอ้โห อมลึกเลยทีนี้ อมลึก
โอ้มันเอามาได้ไงเนี่ยพี่
ใช่ใช่สุดช็อกเลยมันอมแต่ว่าตัวเมื่อกี้ตัวสีขาวนะปลาเห็นป่ะ
โอ
บอมบ้อมบอมเอาเอามึงไปทางนู้นเอ้ยนะทางนู้น เมื่อกี้ตัวสีขาวกัดเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ตัวใหญ่กัดนะ หรือเราจะเอาข้อนั้นก่อน
โหใหญ่เกิน
<laughs> เข้าป่านี่ตามจนถึงเลยล่ะ แต่หนองปลาไหลข้อมันนั้นกัดนะบอม
นี่ไอ้ที่นี่เหมือนกันพี่ถ้าบทจะกัดกัดแต่ไม้แรกเลยข้อใหญ่ๆเงี้ย
กัดนะ ใช่คือมันมันมันไม่ค่อยจะสนใจลูกเท่าไหร่แล้วมันหิวแล้ว เรียบร้อยไม้แรกเลย
เนี่ยพี่ได้เปิดกล้องแล้วเนี่ย
เปิด ไม้แรกเลย โอ้โห
แบบว่าครับ
แน่นอนเลยครับ Black Mamba ครับนี่
โอ้โห
เห็นไซส์ปลาแล้วจะตกใจนะ เก็บสวิง
ยกเลย
เห็น โอ้โหเห็นไซส์ปลาแล้วจะตกใจ นี่
เรียบร้อยครับ
Black Mamba ครับ โอ้โหอ่ะช้อนหน่อยก็ดี save ปลาหน่อย
เสีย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 ใจครับไส้ติดคอแล้ว
<laughs> บอมกำลังข้าวเหนียวเลยนะ
ยัดเข้าไปทั้งไส้เลย
<laughs> เอ้ยไม้แรกๆเรากอเนียนๆนะ ใส่เลย มาแล้วครับตัวแรกครับไม้เดียวจริงๆ
ผมเดี๋ยวผมว่าน้ำแบบไม่ไหวแล้ว
โอ้โห ไม้เดียวจริงๆ
มันไม่เข้า ซัด ซัดเข้าไปทั้งข้อทั้งไอ้นี่เลยอ่ะ
แต่ว่าอันนี้ตัวผู้แล้วเนี่ยบอม ตัวนี้ตัวผู้ ตัวเล็กมากเลย
เดี๋ยวติดคอ
ไซส์ก็ ประมาณสักเท่าไหร่บอมสองโลครึ่ง
สองโลนิดๆสองโลครึ่งแหละ
สองโลนิดๆนี่ นี่ครับตัวนี้ได้จาก Black Mamba นะครับนี่กบยางของ Fishing Easy รุ่นใหม่นะได้ชื่อสักทีนะเราทำเป็นเป็นแบบเหมือนงูนะครับเราก็เลยใช้ชื่อว่า Black Mamba นะครับนี่ ตัวนี้ประมาณสักสองโลกว่าๆเกือบเกือบสามโลได้อยู่นะ โอ้โหประเดิมตัวแรกแล้ววันนี้ผมก็มาถึงก่อนใครเพื่อนนะหมายถึงว่ามาถึงมาถึงแล้วตีก่อนนะบอมกำลังเคี้ยวข้าวเหนียวตุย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 เลย ไม่
ข้าวเหนียวแทบติดคอ
ไม่ทันไม่ทันมากิน
ไปเห็นข้อครบยัดเลยอ่ะ
<laughs> เห็นคอกยัดด้วยว่าเห็นตูมนี่ยัดเลย ได้หนึ่งตัวครับตัวแรกครับจาก Black Mamba นะครับเดี๋ยวติดตามชมนะครับวันนี้ก็ อยากให้ได้หลายๆตัวหน่อยแหละแต่ก็ไม่กล้าพูดนะกลัวไม่ได้ปลา ไหมมันยังขึ้นอยู่ไหมปลาบอม
ขึ้นอยู่พี่
อ๋อ
เอาผมเอาใต้น้ำลงไปแล้ว
อ๋อเอา Black Mamba ใส่ตะกั่วละ
ใช่ใช่
อยู่บ้านดีๆก็ไม่ชอบนะครับนี่ก็ชอบมานั่งตากฝนกันนี่แหละนะ นี่เราได้อาศัยร่มต้นไผ่นะ
มันเป็นทางของชาย
ใช่โอ้โหข้างนอก ตกยับเลย ตกหนักมากนี่ได้ซุ้มไผ่ มาหลบร่มหน่อยแต่ก็เหมือนไม่ได้หลบแหละฝนมันแรงโอ้ไม่ไหวไม่ไหว ไอ้ไซโลไปไหนกันหมด มึงต้องมึงต้องกัดแต่พวกไซโลอ่ะ
ช่วงที่ข้อออกไปชุดแรกชุดนั้นนะ
นะนะเบรกนะมีมีคอก
มันต้องมันต้องมันต้องโตมาได้ไซส์มาแล้วอ่ะ
ใช่ นะเบานะคอกขึ้น
มันต้องโตแล้วไซส์โลมันเกาะยังเกาะกลุ่มอยู่ด้วยนะ
อืม นี่ไงขึ้นขึ้นในผักนี่นะเห็นไหมน่ะ โอ้โหแม่เจ้าโคตรหน้าเลย โอ้ดูหน่อย อุ้ย
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อย เรียบร้อยสิ
เรียบร้อย
เรียบร้อยอืม นี่เรียบร้อย เรียบร้อยเกาะมันเนียนๆเกาะมัน เกาะมันเนียนๆเกาะมันเนียนๆอื้อหือ เกาะมันเนียนๆโอ้โหตัวเล็ก
ไซส์เดียวกันเลย
ใช่ ก็ว่าอยู่ว่าทำไมทำไมทำไมมันถึง เอ้า
ยังไม่เข้า
<laughs> ตัวเหรอ พอเราพอเราพอเราไอ้นี่นะ ต่อลวดก็รู้สึกมั่นใจขึ้นเลยนะ
ส่องได้เลยตะกี้เห็นพี่ส่องเลยอ่ะ
ใช่ ใช่
โอ้โหเข้าตา
นี่เข้าตาเรียบร้อย
ปั๊บรับโชค
อุปปั๊บรับโชค เรามาตกปลากันนะครับวันนี้ นี่นะครับตัวนี้ก็ซัดนี่เข้าไปเลยครับ Black Mamba นะ ก็ไซส์ไม่ใหญ่ครับประมาณสักสองโลกว่าๆเกือบเกือบสามโลนะครับนี่ปลาชะโด ตีชิดป่านะครับแล้วกรอออกมาครับเรียบร้อยตัวนี้ Black Mamba นี่ นะครับนี่เกี่ยวทะลุเลยเดี๋ยวผมเอาปลามาให้ดูก่อน
ของมันง่ายจริง
นี่ฮะ Black Mamba นะครับนี่สำหรับงานปลาชะโดเลยนี่โหดร้ายเนี่ยนะแทงทะลุนะครับนี่ตัวนี้ ไซส์ดีอ่ะนะครับนี่ ผลงานช่วงบ่ายของผมนะวันนี้ก็สองตัวแล้วนะครับจาก Black Mamba นะครับตีขึ้นขึ้นขอบขอบเลยลากมาช้าๆไม่ต้องรีบนะ action มันดีอยู่แล้วมันเตะน้ำดังนะครับก็กัดตู้มเลยนะครับตัวนี้ครับ Black Mamba